คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปคนละครั้ง กดปุ่มติดตามสีแดงๆ และเปิดกระดิ่งสีทอง เวลาลงคลิปใหม่ มันจะได้แจ้งเตือน ตามมาด้วยน้องผู้โชคดีบนหน้าจอ ที่ตอบคำถามโดนใจนอนมาสคอตในคลิปวิดีโอที่แล้วเฮ้ย คลิปนี้เป็นคำถามพิเศษ ไปดูกันว่านอนมาสคอตจะถามอะไรคนดู คำถามก็คือ ระหว่างเทพโซเฟียจากโลกวิญญาณ กับเทพนา undead ผู้ไม่มีวันตาย คนดูคิดว่าคนไหนน่ารักที่สุด คนดูคิดว่าเทพคนไหนน่ารักที่สุดสำหรับคนดู ลงไปเม้นบอกนอนมาสคอตใต้คลิปเอาไว้ คนไหนโดนใจจะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป
ตืดตืดตืดเอ้า
หนูแค่สงสัยว่า
ตืด ตืดตืด
HP มันจะไม่ลดใช่ไหม
น้องนาลดไปนิดนึงนะนาจางลดไปนิดนึงเอ้ย อุ้ยนี่ไงลมมันเข้าแล้วนาจาง
แล้ว
ท่านนานานี้นี่นี่นี่ท่านนานี้นี่นี่
พี่ หนูหาพี่ไม่เจออีกแล้วอ้าวเอาเจอแล้ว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 
เอ้ยอันนี้เราเข้าไม่ได้หรอเฮ้ย
เอ้ย
เจ้านาย
อุ้ย
อดอดเล่นมาแต่เมื่อกี้แล้วอดรู้สึกว่ามีเสียงประหลาด
มาเล่นเกม Roblox แต่ว่ามันมีเสียงประหลาดที่มันไม่ได้คุ้นเคยใน memory สมองฉัน เรามาดูกันว่าไอเสียงต้นตอมาจากตัวไหน
รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจับจ้องเราอยู่
นี่น่าจะเป็นคนแปลก
เนี่ย เป็นคนแปลกๆ
เนี่ยเจ้านายเจ้านายได้ยินหรือเปล่าเจ้านายได้ยินหรือเปล่าเจ้านาย
ๆพี่ลบแล้ว
ฉันสัมผัสได้ว่าเสียงมันอยู่แถวๆนั้น
ลบ
โอ้
เอ้ย
นี่เจ้านายขึ้นที่สูงก่อนเจ้านายขึ้นที่สูงก่อน
พี่ น้ำท่วม
เราขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงแล้วเราสามารถที่จะ
ไหนที่สองอะพี่อ้าวอ้าวอ้าว
มันมาแล้ว ถ้ามันมากองกันฉันก็จะหาง่ายว่ามันคือใคร
อ้าว
อ่ะนี่
อ้าว
ท่านนาท่านนาท่านนา
ครับพี่
มีคนกำลังตามหาพวกเราอยู่แน่เลย
ข้างๆเจ้านายและหนึ่ง EA ดูว่าเจ้านายจะสู้ชีวิตนะแต่เจ้าชีวิตจะสู้เจ้านายกลับมานะเดี๋ยวเราไปเจอข้างบนนะเจ้านาย
โอ้ยใครจะไปรอดล่ะโอ้ย
โอเคฉันทนฟังพวกเธอมามากพอแล้วแกอยู่ไหนฉันจะรู้ว่าพวกแกเป็นใครทำไมฉันได้ยินเสียงพวกแกสองคนในเกมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ว่ามีใครบางคนกำลังตามหาเราอยู่
นี่ไง แกอีกหนึ่งตัวใช่ไหมเทพซ่านาโซเฟียใช่เสียงเธอหรือเปล่า
คุณเป็นใครคะ คุณเป็นใครคะ
น่าแปลกนะอยู่ดีเราก็มาเจอกันเนี่ย
เป็นคนมีสองหัวซะด้วยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
สองหัวไหนอดโอดเป็นหมูอดโอดเป็นหมูอดโอดเจ้านายอดโอดไม่ได้มีสองหัว
อุ๊ยถามได้ตอบได้หรือเปล่า
สัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงของฉันเองอ่ะมันมีนามว่าอูดอูดอะนะ
อุ๊ยชื่ออะไรคะ
อดโอดชื่อว่าอดโอดหมูที่น่ารักที่สุดในโลกอีกคนนึงอยู่ไหนอดโอดได้กลิ่นมันมีอีกตัวหนึ่งใช่หัวเหลี่ยมหรือเปล่า
ใช่ แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่คะ
ฉันก็มาเล่นเกม Roblox ของฉันปกติไง แล้วฉันได้ยินแค่เสียงเธอสองคนด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆเราน่าจะทำความรู้จักกันหน่อยนะ
ถ้าเรารอดจากสถานการณ์นี้เนี่ย จะยอมบอกชื่อให้ก็ได้นะคะ
โอ้แน่นอน ปล่อยเมาส์เลย อยู่เฉย
ปล่อยมาเลย
เอาไปพวกเธอคิดจะมาตั้งข้อเสนอว่าต้องรอดมาดูรายชื่อซะด้วยว่าฉันรอดมากี่ครั้งแล้วแน่มาบอกได้ว่าต้องรอดก่อนมาดูซะก่อนอะไรบนหน้าจอนะฮะ
สิคะหนักเนี่ย โอ้โห566
จ้ะโดดลงมาจากฟ้า
แสนไกล ปล่อยสวรรค์นำทางหัวใจ พอเราต้องร่วงหล่นเพื่อจะได้เกิดใหม่เป็นประกายไฟที่ลุกโชน
นี่ขณะให้ร้องเพลงแนะนำตัวหน่อย
เรา
โอเคค่ะเดี๋ยวโซเฟียเริ่มก่อนเลยนะคะฮายาฮายาดูราฮานผู้กุมดวงวิญญาณของจากทุกคนจากพิกซาร่ามิสติกเคเลซ่าโซเฟีย
อะไรนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวต้องขอให้อีกคนนึงแนะนำตัวก่อน
อ๋อมีตัวหนึ่งด้วยเหรอ
อยู่ในช่วงล่องหนมาตลอดเทพแห่งความมืด undead ผู้น่าเกรงขามที่สุดใน Pixela Mystic Nocturnus นาค่ะ
นี่เจ้านายสองคนนี้เหมือนผีเลยอะ
ฮะ
เทพครับ
เดี๋ยวเรา
เทพครับ
ทำไมเทพนี่เทพเหรอนี่เทพใช่ไหม
อะไรนะ เดี๋ยว
มีสองคนนะครับเรามีสองคน
ใช่เรามีสองคนนะคะ
เป็นเทพเป็นเทพจริงๆเหรอหัวเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ยเทพเหรอ
เขาเป็นคนเหลี่ยมๆอะครับ
อ่า
เอ๊ะเจ้านายเจ้านายดูดิดูดิให้ดูอะไร เฮ้ยนี่เธอถอดหัวได้ด้วยเหรอ
เราแนะนำตัวแล้วคุณชื่ออะไรคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยอยากจะรู้จักฉันขนาดนั้นเลยเหรอนี่เจ้าอดอย่าไปรู้จักมันแค่นี้พอแล้ว ปากมันปากเป็นปากไรเงี้ยเหรอครับปากหมูครับนี่เจ้านายอดโดยเลยเจ้านายดูอดเห็นของน้องนาด้วยเนี่ยเป็นผีอ่ะ มันผีอะผีม่วงๆอ่ะบอกเลยว่าเทพห้ามเรียกว่าผี แม่โอ้ย
อุ้ยตัวแตก
อ้ารอดคนเดียว
สุดยอด
ฝีมือไม่เบาเลยนะเจ้าเทพนะ
เป็น undead อะครับเป็น undead อะครับ
อ๋อไม่มีวันตายไม่มีวันตายซะด้วยสามารถไปติดตามชมผลงานน้องๆและเป็นกำลังใจในการผจญภัยครั้งใหม่ของน้องโซเฟียกับน้องนาได้นะ
อ๋อ
VTuber จากพิเซล่า
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเคเลซ่าโซเฟียนะคะเทพสาวนะคะดูราฮานผู้กุมดวงวิญญาณและหัวใจของทุกคนจากพิซซ่ามิสติกนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ยาวมากเลยไม่อยากกลับดาวเทพหรอครับนะข้างบนน่ะ
เทคโนโลยี พวกเราเพิ่งจะลงมา พวกเราเพิ่งจะลงมาเองนะคะ
เท่จัง
เราจะอัดคลิปเสร็จอาจจะได้กลับขึ้นไปแล้วไม่อยากลงมาอีกเลยก็ได้นะเพราะก็ดูติดใจเนี่ย อย่าให้จับได้ว่ามีน้องมีเด็กคนไหนไปปั่นป่วนไปกวนประสาทน้องสองคนมีเด็กๆของพี่อีเวนไปปั่นป่วนมาฟ้องพี่ได้นะ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ได้เลยค่ะอุ้ยทำไมพี่เว้นแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวไว้ได้ว้าว
พออยู่กับน้องๆผู้ติดตามมานานนะพอจะรู้สันดานผู้ติดตามดีนะ
เอิร์ธเตรียมเกมไว้ให้น้อง VTuber เทพสองคนแล้วเราไปกันต่อดีกว่า ยินดีต้อนรับเจ้านายอีเวนนี่คือเกมหนอนที่เอิร์ธจัดเตรียมเอาไว้ให้จะมาเล่นวันนี้แต่ดูเหมือนว่าจะมีแขกสองคนโผล่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว
มาแล้วไงอุดอุดใจหรือเปล่า
พวกเราเป็นหนอนกันเคยเล่นหรือเปล่าเกมกินหนอนน่ะ
ทำไมตัวยาวจังเลยคะอยากตัวยาวอย่างนี้บ้าง
ไม่เคยเล่นดูว่าเจ้าเทพพวกนี้จะไม่รู้จักเกม Roblox เลยด้วยซ้ำเจ้านาย
แหมก็เพิ่งลงมาจากฟ้าเนี่ยค่ะจะให้ไปรู้จักได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดว่ารู้จักมากนะก็ อ๋ออ๋อ
สภาพเทพตกอับมากทำไมหน้าตา
เกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นหนอนไปซะแล้ว
นี่เจ้านายไม่เคยเห็นเทพที่ทำตัวประหลาดอย่างนี้มาก่อนเลยมันจะอ่อนต่อโลกมากๆเลยเจ้านายเป็นหน้าที่เจ้านายแล้วต้องพาพวกเธอไปเล่นทำให้รู้จักโลก Roblox ให้มากกว่านี้
พวกเธออยากจะตัวยาวแบบฉันใช่ไหมพวกเธอจะต้องกิน
กินนมเยอะๆใช่ไหมคะ
งั้นอุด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 นายคนแรกเลย
ไม่ อย่าไปยุ่งกับมันแล้วตามผมมา
ไอ้
ข้างหน้านั่นเป็นโซนที่ทุกคนจะหาของกินได้เห็นหรือเปล่า
ว้า
ใช่แล้วเข้าไปกินอาหารแล้วตัวเธอจะยาวขึ้นแต่ขณะนั้นเองเธอต้องระวังด้วยถ้าตัวอื่นหนอนตัวอื่นสามารถกินเธอได้เหมือนกันถ้ามันไปชนตัวเธอ เอาแล้วเราเข้ามาได้แล้วอธิบายคงจะไม่เข้าใจสินะต้องลงสนามจริง
เลี้ยงลูกแบบ hardcore อ้า
เจ้านายกินเทพไปแล้ว
พวกเธอต้องระวังหัวของเธอให้ดีถ้าหัวของเธอไปชนกับ body ของตัวหนอนตัวอื่นเธอจะตายทันทีเธอต้องปกป้องหัวของเธอเอาไว้
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนฆ่าเราเหรอคะ
ไม่ได้ฆ่ามีเทพซื้อมือเอาหน้ามาชนตัวจะตาย
เออ ใครก็ไม่รู้อะค่ะที่ชื่อ owenkingdom ใช่ใครก็ไม่รู้
ทำไมเธอยังไม่ยอมกินอาหารอีกล่ะ
เอ้ย
อ่ะ
โซเฟียกินไปตั้งเยอะแล้วนะคะนี่ดูมีตั้ง1 2 3 4 5ป้อง
ห้าป้องเองนั่นน้อยมากๆเลยนะครับ
<laughs> รถด่วน
เธอจะต้องกินอาหารเพื่อให้ตัวเธอยาวขึ้นแต่เธอก็ต้องระวังคนอื่นด้วยที่จ้องจะกินเธอเหมือนกัน
อ่า
จ้องจะกินหนูเหรอเอ๊ะ
นารุโฮ อุ้ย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 
ไม่ต้องกลัวฉันไม่กินเธอหรอก
โอ้ยโอ้ยนายเราไม่เคยทำอะไรนายเลยนะนายมากระโดดทับเราทำไมนะเนี่ยอันนี้คือ ไส้เดือนนี่นา
อันนี้เขาเรียกว่าการป้องกันตัวเองจะไม่มีใครทำอะไรเจ้านายได้นี่เจ้านายโลสิเทพสองคนนี้ซื่อบื้อมากเลยพวกเธอต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลย
เฮ้ย เห็นอย่างนี้เราเป็นเทพนะคะ
I'm God.
งั้นแสดงอภินิหารให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ อภินิหารแสดงไปแล้วตายข้อ อ้า อืม ไม่เป็นไร ก็ไม่อ้วนก็พอแล้ว
ใช่ไม่อ้วนก็
ว้าย
ค่ะโอ้ขอบคุณสำหรับสารอาหารได้เวลาเอาคืนแล้วได้เวลาเอาคืน
โอ้ โอ้โอ้ ว้าว
เจ้านายโดนเทพฆ่าแล้ว
เจ้าคิดจะสังหารเทพเลยอย่างนั้นเหรอต้องเป็นคนบาปขนาดไหน
ฉันเจอมันแล้ว
ปาดเราเป็นนักปาดต้องปาด
แกอยู่บนสวรรค์แกเก่งแต่ที่อยู่บนโลกมนุษย์ฉันเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นฉันเก่งกว่า
เราต้องแก้แค้นให้ท่านนายให้ได้
ไปช่วยไปช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อีแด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 ดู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 
เออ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 ยังไงอ่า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 
อ่า อ่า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 
ป้องกันตัว ระบบป้องกันภัย
เราไว้ใจเขาไม่ได้แล้วนะ
ทั้งที่เราให้ความไว้ใจกับมนุษย์ผู้นี้แท้ๆเลยเชียวออกมานะ
กลืนกินมนุษย์ผู้นี้จะกลืนกินเทพแล้วเจ้าพลังเทพมีอะไรจะช่วยน้องเธอฮะเจ้าโซเฟีย
พี่เฟียจะไปช่วยเขาทำทำไมหนูหนัก
ตอนนี้ฉันเป็นราชาของที่นี่แล้ว
I have the crown.
สภาพงูเหลือมรัดมากตอนนี้เทพแห่งความตายไม่สามารถขยับตัวได้แล้ว
โอ้ย
กินผี
ไม่ใช่ผี undead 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 เรื่องนี้ข้ายอมไม่ได้เป็นอันขาด
ห้ามเรียกว่าผีเหรอ
เทพแห่งความตาย undead ผู้สูงส่งสง่างามน่าเกรงขามที่สุดในพิกซาร่ามิสติกจะมาถูกเรียกว่าผีได้ยังไงแน่จริงคนที่บอกว่าไม่กลัวก็เลิกทับกันก่อนสิครับให้ผมขยับได้
เจ้านายเอิร์ธว่านะขาดใจตายไปแล้วแน่เลยเจ้านายออกมาเถอะ
คืนชีพแล้ว
หน่อยแน่เจ้ามนุษย์โลกแกดียังไงมาทำน้องสาวของเราอ้าว
อ้าว
Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper,
เฮ้ยยินดีต้อนรับเทพสองคนเทพนะกับเทพโซเฟียวันนี้เจ้านายพาพวกเธอสองคนมาทำงานที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อแต่พวกเราเป็นเทพไม่ต้องทำงานอีกเหรอคะ
เอ๊ะก็เธอสองคนเป็นเทพไงอยากมาอยู่บนโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเรียนรู้การเป็นมนุษย์อย่างพวกเรา
ใช้แรงเทพ
ทำไมเสียงเหมือนกำลังจะตายแล้วครับ
เจ็บหาติดคอพอดีพี่
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับก็แค่ทำเบอร์เกอร์ขายให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านเบอร์เกอร์ของเราครับ
เบอร์เกอร์เหรอคะ
Hamburger.
รู้จักเบอร์เกอร์ไหมครับเนี่ย
บนสวรรค์เราไม่กินอะไรพวกนี้หรอกไม่รู้
กินอะไรนะหรือว่าอิ่มบุญอยู่แล้วครับเอาร้านเปิดแล้ว
<laughs> อิ่ม
ใช่ครับตอนนี้ร้านเปิดแล้วและถึงเวลาที่เทพสองคนจะต้องทำงานช่วยร้านเบอร์เกอร์ของเราแล้วครับ
What more do you want from me?
ของเราเป็นของเราตอนไหนที่ถูกหลอกมาใช้แรงงานชัดๆเลยอะ
โดนตีหัวแล้วก็จับใส่ชุดเฉยเลยพี่
Do it!
พี่เฟีย
โลกมนุษย์มันน่ากลัว
ไม่น่าลงมาเลย
เจ้านายเทพสองคนที่ยังติดอยู่บนสวรรค์นานเกินไปเลยมีความคิดเหมือนคนชนชั้นสูงรอยัลไฮบนสวรรค์ต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยเจ้านาย
มันใช่หมูตัวนี้จริงๆเลยปิดไฟแล้วเลย
อย่าไปยุ่งกับมันครับ ร้านเราเคยเปิดมาแล้ว7วันก่อนหน้านี้แล้วมีต้นทุนอยู่ประมาณ221 ดอลลาร์แล้วฉันหวังว่าหลังจากที่เทพมาทำงานที่ร้านนี้จะทำให้ร้านเราร่ำรวยมากขึ้นนะ
221 ดอลลาร์นี่เอาไปซื้ออะไรได้บ้างคะ
ร้านเราจะต้องใช้วัตถุดิบในการทำอาหารใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องใช้เงินในการซื้อวัตถุดิบเพื่อผลิตเป็นสินค้าแล้วก็ขายออกไปได้เงินแล้วก็มาซื้อวัตถุดิบอย่างนี้ไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยจนเราได้กำไรไง
นายคิดเหมือนฉันไหมปีหนึ่ง
จำอะไรอะห้ามกินห้ามกินนะนี่ของกินของขายอะไม่ใช่ของกินนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มนุษย์เขารู้ทันเร็วจังเลยอ่ะ
หายไปชิ้นสองชิ้นเขาไม่รู้ตัวหรอก
แกคิดจะทำอะไรอะ
นั่นสิ
ตั้งใจทำงานอยู่ครับ
นี่ไอเทพนะเห็นหรือเปล่าเนื้อตรงนั้นน่ะหยิบมาแล้วลองเอาไปทอดให้เอิร์ธเดอสิ
ใช่ใช่ หยิบยังไงอะหยิบยังไงอะ
เอาก็มือไงครับมือ5
ยังไง
นิ้วมากระดิกกระดิกกระดิกก็มือ5 นิ้วไงครับ
เอ้ย
ไม่เห็นจะหยิบได้เลยอะ
พอดีว่าไม่มีนิ้วอะนะครับตอนนี้ห้าม
โอ้
โอ้ดูเหมือนว่าทัวร์จีนจะลงแล้วนะตอนนี้ลูกค้าจะเข้ามาเต็มร้านเลยอ่ะ <laughs> มี
เสียงอะไรน่ะ
เสียงคนจีนครับ
เพียช่วยด้วยหนูไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลยนี่มันฝูงมนุษย์
กดค้างครับแล้วก็กดลากเอามาวางไว้คือการทอดครับ
เอ๊ะ
นาตัวใหญ่จังเลยอะทำไมเอ้ย นี่
อ่ะ
มันใช้ โถเอ้ยใช้เบมอนไม่ได้เหรอ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยอาหารตกพื้นไม่เป็นไรลูกค้าไม่เห็น
เออ
พวกเธอต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ถ้าแค่นี้พวกเธอยังทำไม่ได้แล้วพวกเธอจะไปอยู่ได้อย่างไรกลับขึ้นสวรรค์เลยทั้งนั้นนี่เห็นออเดอร์หรือเปล่านี่คือออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งพวกเธอต้องวางตามชั้นให้ถูกต้อง
เจ้านายเจ้านายเจ้านายสอนหน่อย
อันนี้ไอเนี้ยคือฐานไอเนี้ยคือหลังคา
อ่ะ นี่คือราคาแล้วอันนี้ไม่ต้อง
ต้องวางบนจานนี่ทุกคนต้องใช้จานด้วย
อ่ะ โหโลกมนุษย์นี่
นี่วางบนจานแล้วก็ปล่อยลงไป
เออปล่อยลงไป
จงจงลอย
เอออ๋อ
วิงการเดียมเลวิโอซา
อยู่แต่บนสวรรค์แล้วสิไม่เคยทำงานที่ลำบากอย่างเงี้ย
พอนะ
ช่วยด้วยมันไม่ลอย
<laughs>
แล้วก็ใส่หลังคา แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าได้เลยออเดอร์ที่5
yes ออเดอร์ที่ห้าเอ๊ะห้าห้าเออ
ตามติดชีวิตเทพโซเฟีย
อ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาไม่ใช่พิซซ่าอ่ะร้านนี้คนเลย อ่ะ
ลูกค้าไม่เห็นลูกค้าไม่เห็นไม่เป็นไร
คุณลูกค้าสวัสดีค่ะเอาเสิร์ฟยังไงคะเนี่ย ว้าว
อ๋ออร่อย
Fucking delicious.
อย่าลืมเก็บจานไปล้างด้วยนะเดี๋ยวเทพนาแล้วเธอทำออเดอร์อะไรมานี่ไม่มีใครสั่งออเดอร์อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งมันไปให้โยมบาลกินแทน
ไหนเลย
Fucking delicious.
กำลังจะบอกว่าระหว่างที่ไม่อยู่เราแอบจิกตังค์ในแคชเชียร์แล้ว
นี่หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ชิงเลยเด้อ โอ้ย
<laughs>
ฉันต้องจับตาดูพวกเธอพวกเธอจะฆ่าสายตาฉันไปไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไม่งั้นราชันอาจจะล่มเลยก็เป็นไปได้
ตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ
ตั้ง ร้านนี้นี่มันใช้แรงงานเทพได้คุ้มจริงๆเลยใช่ไหม
เอาไปประกอบไหมแล้วเดี๋ยวเราย่างให้
ลูกค้าใจเย็นนะครับตอนนี้เทพจากสุสวรรค์เรามาจุติที่ร้านเราแล้วแล้วกำลังทำอาหารสุดวิเศษให้กับลูกค้าครับ เรามีเทพ undead กับเทพหัวขาดมาที่ร้านเราแล้วตอนนี้เรากำลังทำอาหารให้พวกเรานะครับลูกค้าไปหมดแล้ว
ท่าน
เออเราเป็นดูราคาแท้ๆเลยอ้ว
แล้ว <laughs> ลูกค้าหนีหมดแล้ว เราบอกว่าเป็นผีลูกค้าหนีหมด
เป็นผีก็น่ารักได้นะคะ
นี่โลกมนุษย์นะครับพวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่าสงสัยแค่นี้ยังให้พวกเธอปรับตัวบนโลกไม่ได้นะเนี่ยจะดื่มแล้วมาดื่มน้ำสงบสติอารมณ์ก่อนครับสมองเหลี่ยมหัวเหลี่ยมมาดื่ม
จริง
เทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ใช่อุบายเทพเขาไม่ทำงานกันหรอกจงลอยวิงการเดียมเลวิโอซาเลวิโอซา
นานๆสติดุดแล้วตอนเนี้ย
อย่างนี้ต้องเพิ่มระดับความรุนแรงในการปรับตัวของเทพเพิ่มมาสักหน่อยแล้วถึงเวลาไปแมปปรับทัศนคติแล้ว
Oh shit!
ไม่นะหนีหนีหนี
ถอยถอยถอยวิ่งสิครับวิ่งวิ่งวิ่งโกยโกยโกยอยู่ทำไม
ฉันแปะยันไปรอบร้านแล้วแกว่าเราไปไหนได้ แกคิดว่ามันจบแล้วเหรอไอ้พวกเทพ ยังมีการปรับทัศนคติบนโลกมนุษย์ให้แกรออยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ